เชื่อว่าตอนนี้หลายคนอยากจะฉีดวัคซีนใช่ไหมครับ แล้วก็ไปหาช่องทางต่างๆ เพื่อให้ตัวเองได้มีโอกาสได้ฉีดวัคซีนให้เร็วที่สุด เนื่องจากตัวเลขผู้ติดเชื้อหลักพันทุกวันฮะ แล้ววันนี้นิวไฮเสียชีวิตคือ สี่สิบเจ็ด คนด้วยกัน ช่องทางในการฉีดวัคซีนก็มีเยอะนะครับ แต่นอกจากช่องทางแล้ววันนี้มีคนพูดถึงวัคซีนตัวนี้มากที่สุด ชิโนฟาร์มครับ ชิโนฟาร์มคืออะไร ชิโนฟาร์มเป็นวัคซีนทางเลือกครับ ทำไมถึงใช้คำว่าวัคซีนทางเลือก คือก่อนหน้านี้เรามีแอสตราเซเนกา เรามีชิโนแวคใช่ไหมครับ สองตัวนี้รัฐบาลไทยซื้อมาเพื่อฉีดให้คนไทยฟรีครับ ส่วนวัคซีนทางเลือกก็คือวัคซีนที่มีคนนำเข้ามา แล้วก็เก็บเงินหรือว่าคุณจะต้องเสียเงินเพื่อจะได้ฉีดวัคซีนตัวนี้นะครับ ชิโนฟาร์มเป็นวัคซีนที่ทางราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ไปดิวมาฮะ แล้วก็นำเข้ามาในประเทศไทยเพื่อจะมาฉีดให้กับคนไทย แต่คุณต้องเสียตังค์นะครับ แต่น่าจะเสียในราคาที่ไม่แพง สามารถจับต้องได้นะครับ ตัวเลขของเงินจำนวนยังไม่มั่นใจว่าอยู่ที่กี่บาทนะครับ แต่ดูของประสิทธิภาพก่อน วัคซีนชิโนฟาร์มนะครับ เป็นของสัญชาติจีน สัญชาติจีนที่มีประสิทธิภาพ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ในการฉีดนะครับ คือประสิทธิภาพในการฉีดสูงทีเดียว และองค์การอนามัยโลกยอมรับด้วย มีฉีดในหลายประเทศทั่วโลกทีเดียวนะครับ ฉีดกี่เข็มครับ ฉีด สอง โดสเหมือนกันนะครับ ฉีดโดสแรกไปแล้ว เว้น สามถึงสี่ สัปดาห์ จะต้องมาฉีดโดสที่สองนะครับ จากการสำรวจแล้วหลังจากฉีดไปแล้ว วัคซีนทำหน้าที่ได้ดี มีประสิทธิภาพสูงทีเดียวครับ แล้วถามว่าชิโนฟาร์มเนี่ยจะเริ่ม เอาเข้ามาแล้วให้คนไทยได้เป็นวัคซีนทางเลือก เออ เป็นวัคซีนทางเลือกบ้าง ให้คนไทยได้ฉีดเมื่อไหร่ อย่าต้องรอทางราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เนี่ยเขาดิว แล้วเขาแถลงข่าวอย่างเป็นทางการนะครับว่าเอาเข้ามาเมื่อไหร่ แล้วต้องจองคิวยังไง เสียต่อหัวต่อโดสหรือต่อคนเนี่ยกี่บาทกันบ้างนะครับ เท่ากับว่าตอนนี้นะฮะ เรามีวัคซีนที่ทางรัฐบาลไทยก็คือ แอสตราเซเนกา และชิโนแวคที่รัฐบาลไทยไปดิวมาแล้วก็มาฉีดให้กับคนไทยฟรี มีวัคซีนทางเลือกตอนนี้ก็คือชิโนฟาร์มจากจีน ทางผ่านทางราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ แล้วก็อีกตัวหนึ่งคือโมเดอร์นานะ เอ่อ โมเดอร์นานะครับ ผ่านทางโรงพยาบาลเอกชนที่เราก็เสียตังค์เหมือนกันนะครับ และในอนาคตก็อาจจะมีไฟเซอร์ หรือว่าจอห์นสันและจอห์นสัน ซึ่งก็ต้องเสียตังค์เหมือนกัน อ่ะ ตามนี้นะ แต่ตอนนี้ก็คือว่าหลายคนอยากฉีดให้เร็วที่สุด ก็รอก่อน รอก่อน แต่ไม่รู้รอจนถึงเมื่อไหร่จะได้ฉีดนะครับ ลงทะเบียนหรือยัง รีบไปลงก่อนนะครับ หรือว่าจะรอวัคซีนทางเลือก อ่ะ แล้วแต่คุณตัดสินใจ หรือจะคุณจะไม่ฉีด ไม่ว่ากันครับ เป็นสิทธิ์ของคุณครับ